ถ้าพูดถึงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของบริษัทศรีกรุงที่ชื่อว่า ดวงพร
อ๋อ
อรุณสวัสดี เฮียจะพูดถึงอะไรถึงสุภาพสตรีท่านนี้บ้างครับ
เออเป็นอันเป็นเป็นสิ่งที่เราโชคดีที่เราได้เราได้แต่งงานเขา แต่กว่าจะเราจะจีบเขาเนี่ยหกปีนะสิบสี่ปีแล้ว รู้สึกเราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะไม่เคยนะ ไม่เคยนะอาจจะมีเอ่อ นี่มีครั้งหนึ่งที่เขาไม่ไม่ผมซื้อตึกหลังนี้ผมก็ยังงอนเขาอยู่แค่ไม่ไม่ไม่กี่วันแล้วก็ให้ให้ผมซื้อ เพราะฉะนั้น ผมจะเป็นคนบุกข้างนอกแต่เขาจะดูแลข้างในในออฟฟิศได้ดีมากไม่มีอะไรจะพูดนะแล้วต่างคนต่างมองก็รู้ใจแล้วล่ะ เขาเองนะ เป็นสิ่งที่ เขาอยากจะได้อะไรอ่ะเราให้เขาได้เลย ทุกวันนี้เราพยายามจะบอกว่า ขาฉันไม่มีไม่มีแรงนะแต่ขาตัวเองมีแรง ที่ไหนมีเที่ยวได้จะไปเที่ยวเลยอะไรที่เป็นความสุขของเขาเราให้ได้ โอ้เราเราทดแทนเขา ตอนที่เขาแต่งกับเราเนี่ยหลายหลายคนไม่ยอมให้เขาแต่งกับผมแต่เขาก็ฝืนแต่งกับผมจนจนได้แล้วก็แล้วก็ดูดูแลกันมา สี่สามปีสี่สี่ปี อ่าอ่า อ่าไม่ว่า เมื่อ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 ปี สามหกผมอยู่วงการเล่นงาน เขาก็ยังอยู่เคียงข้างผมทุกอย่าง ก็ก็ถือว่าโชคดีอะโชคดีมากๆเลย
บอก อะไรเล็กๆในใจบอกรักบอกคิดถึง
มันคงจะ
นี่พวกเราฟังหน่อยครับ
มันคงจะเลยเลยคำนั้นแล้วล่ะนะนะ
เฮ้ยพวกเราอยากได้ยินเฮียพวกเราอยากได้ยิน
คิดถึงแล้วก็รักเนี่ยเป็นห่วงเสมอเราเห็นเขาตลอดเวลานะเราคุยเขาทุกวันถึงจะไม่ได้อยู่กับเราเราเราจะคุยเขาทางเอ่อทางไลน์นี่แหละ
ครับ
เขาเรียกว่าความผูกพันไง สี่กว่าปีแล้วเราผูกพันจริงๆ
ก็ ครับเฮีย อยากให้เฮียพูดสักประโยคนึงครับเฮียบอกหน่อยรักอย่างไร
เราเราห่วงใยนะแล้วก็รักมากที่สุดนะเพราะฉะนั้น แม้ชีวิตเรายังให้เขาได้เลย เราเองนะ ในวัยรุ่นเราอาจจะเราอาจจะเกเรบ้างนะ แต่หลังจากที่เรา เราเราแต่งงานเขาเนี่ย เราก็ ต้องทำตัวใหม่ก็คือ ต้องไม่ต้องไม่มีใครดูถูกเขาได้ทั้งที่ คนดูถูกก็เยอะแยะ ทำไมทำไมว่าแต่งแต่งกับคนที่มีรูปร่างอย่างนี้นะ ถ้าเราเองเอ่อลำบากเมื่อไหร่เขาจะถูกคนเพ่งเล็งแล้วโดยเฉพาะ พี่น้องเขาญาติเขาต่างๆเนี่ย คง คงคงจะเหมือนกับอาจจะสมน้ำหน้าเขาอะแต่โชคดีว่าเราตัวรอดแล้วผมก็ช่วยน้องผมเขาก็ช่วยน้องเขาก็ถือว่าเราเองเอ่อโชคดีที่มีเขา
ครับเฮียบอกรักกับซ้อสักคำหนึ่งให้พวกเรา
อ๋อ รักเสมออยู่แล้ว ไม่มีอะไรเอ่อเอ่อเทียบได้เลยว่าเราเรา เราจะเอ่ยคำนี้ได้เราเราเป็นของที่ เรารักเขาเสมออยู่แล้วดังนั้น
ครับ
ไม่มีอะไรเทียบได้หรอก
ครับเฮีย
เรารักและห่วงใยเขาตลอดเวลา
ถ้าพูดถึงคุณ ดวงสมรอรุณสวัสดี เฮียจะพูดอะไรถึงลูกสาวคนเล็กคนนี้บ้างครับ
เขาชื่อเล่นชื่อจอย เขาเขาหน้าตาเหมือนผมด้วย เราเองเหมือนกับพ่อลูกก็จริงอยู่แต่เราเราเหมือนกับเราเหมือนกับเพื่อนกันมากกว่า เราจะคุยเล่นกันอ่าต่ออ่าเหมือนกับเหมือนกับรู้ทางทุกทุกทุกทีอ่ะ เราพูดอะไรเขาจะรู้ทางเราทุกอย่าง เราก็โชคดีที่ที่ที่มีจอยนะ ส่วนนกเขาแต่งงานไปแล้ว เขาก็มีครอบครัวเขา แต่เขาก็ห่วงเขาก็ห่วงมากๆเขาหาคนมาดูแต่ส่วนจอย กับนกเลยว่าจอยเนี่ยเขาดูแลผมเกินร้อย นะ เขาจะอยู่ที่ไหนไหนเขาจะโทรในสามวันนี้เขาก็เป็นคนไปบรรยายที่ ขอนแก่น กับนกอ่านะเพราะฉะนั้น ในวันหยุดเนี่ยแทนที่เขาจะไปเที่ยวเรื่องนะเขากลับไปบรรยายความรู้เรื่องประกันชีวิตกับจอย อ่ากับนกสองคนเพื่อนเพื่อนที่ผมเพื่อนเพื่อนผมที่รวยกันระดับพันล้านก็มีหลายคนนะแต่เขาอิจฉาผมเรื่องเรื่องเรื่องลูกสาวผมแหละเขาอิจฉามากเออ เงินจะกี่พันล้านกี่หมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่พิเศษสุดละ
เฮียอยากจะฝากอะไรถึงคุณจอยขอเชิญได้เลยครับ
จอยนะ ป้ารักเธอมากที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเธอเหมือนกับลูกฉันแต่เธอเหมือนเพื่อนเล่นฉันมากกว่า เราจะรู้ทันกันนะ ทั้งนี้เรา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 ต่างกันตั้งเอ่อยี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมทำอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะพูดอะไรต่างๆจอยก็จะดักทาง ทันหมด เพราะฉะนั้นเราจะสนุกกันทั้งนี้เขาเขาเขาเรียนกฎหมายเขาเขาไปจะไปเป็นผู้ภาษาแล้วผมเองเบรกเขาไปบอกอย่าเลย มาช่วยงานเขาก็ยังก็เขาก็มาช่วยแล้วก็ช่วยได้ดีด้วยนะเพราะฉะนั้น มันก็ถือว่าถือว่าโชคดีละนกดูวิวินาศภัย จอยดูประกันชีวิต ครบทีละคือคนที่รูปร่างไม่ดีนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่มีมีมีเงินมาก่อนเลยนะจนก็จนตายห่านะ แต่ณวันนี้ถือว่าโชคดีที่สุด จนบางครั้งเราบอกว่าเออ เราโชคดีที่พ่อแม่เราจน เราถึงดิ้นรนมาถึงวันนี้ แล้วเราก็มีลูกที่ดีขอบคุณด้วย ดังนั้นก็ต้องกล่าวขอบคุณ แฟนผม ลูกผมลูกเขยผมนะพนักงานทั่วประเทศ โดยเฉพาะสมาชิกผมสี่แสนกว่าจะจะเป็นจะสี่แสนหกในสิ้นเดือนนี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะที่พวกคุณทำงานแต่ผมได้หน้า ทุกคนก็จะรู้จักศรีกรุงทั้งนี้ทั้งนี้ถึงนี้ศรีกรุงไม่ได้ทำอะไรเลย ขอบคุณทุกคนนะ
ครับเฮียขอขอบพระคุณมากครับ
<laughs>